หยุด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  ห้ามกินอาหารเสริมเด็ดขาดถ้ายังไม่รู้ข้อมูลดังต่อไปนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เนะอรวรรณสัตตะนะคะ ในคลิปนี้นะเนะจะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจที่อยากจะกินอาหารเสริม หลายๆคนเนี่ย อยากจะรู้นะว่าเวลาที่เราอยากจะทานอาหารเสริมเนี่ยเราต้องเอาข้อมูลตรงไหนมาเป็นการตัดสินใจ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูว่าเราจะใช้ข้อมูลอะไรบ้าง เนะจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นนะคะ นี่เพื่อนๆเห็นนิ้วมือของเนะไหม นิ้วมือทั้ง 5 นิ้วของเนะนี่นะคะ ดูดีๆนะ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย มันเป็นยังไงคะ มันไม่เท่ากันใช่ปะมันความยาวความสั้นขนาดมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นคนที่จะทานอาหารเสริมได้เนี่ย ไม่สามารถที่จะทานอาหารเสริมเหมือนกันได้ในทุกคน เนะกำลังพูดถึงว่า อาหารเสริมเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ถ้าอาหารเสริมนั้นเป็นสารสกัด เป็นออร์แกนิก เป็นสิ่งที่ปลอดภัยมาก แต่ก็ไม่ได้ว่าให้ผลลัพธ์ที่เท่าเทียมกันกับคนทุกๆคน เพราะคนทุกๆคนเนี่ยมีความแตกต่างของร่างกายค่ะ ความแตกต่างก็คือบางคนเนี่ยมีภาวะที่ร้อนมากเกินไป บางคนมีภาวะที่เย็นมากเกินไป และบางคนเนี่ยมีทั้งร้อนทั้งเย็นผสมปนเปพันกันไป ซึ่งบางคนเขาก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีภาวะที่ไม่สามารถที่จะรับรู้รับทราบ เรื่องราวของร่างกายได้ เนื่องจากเขาไม่ค่อยสังเกต เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่รับรู้ข้อมูลของร่างกาย คนที่ปล่อยให้ตัวเองอ้วนนะคะ จะไม่ค่อยรู้สัญญาณเตือนของร่างกาย หรือแม้แต่คนที่ป่วยเป็นโรคไปแล้วเยอะๆ ทุกโรคเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้สัญญาณเตือนของร่างกาย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เนะบอกเอาไว้ว่านี่แหละคือเหตุผลว่าเราจะเชื่อใครไม่ได้นะคะ เราต้องฟังเสียงของร่างกายของเรา และต่อไปนี้นะคะ คือข้อมูลที่ทุกคนถ้าจะกินอาหารเสริม เบื้องต้นนะคะ อาหารเสริมนั้น 1 ต้องปลอดภัยมากที่สุด ความหมายของคำว่าปลอดภัยเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันไม่ให้ผลข้างเคียงนะ เพราะบางอย่างเนี่ยมันมี side effect ก็จริง แต่มันไม่ได้ไปทำลายระบบภายในของร่างกาย เพียงแต่ว่าร่างกายของเราเนี่ยมีภาวะที่ร้อนมากแล้ว แต่เรากินสารสกัดบางตัว มันไปเพิ่มความร้อนมันก็จะเกิด side effect ลักษณะนี้ คำว่าปลอดภัยจึงหมายถึงว่ามันจะไม่ให้ผลในระยะยาวๆนะคะ ข้อที่ 1 คือปลอดภัย ข้อที่ 2 ก็คือต้องไร้สารพิษ สารเคมีคำว่าปลอดภัยนี่คือ แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันต้องไม่มีสารที่ไปทำให้ตับไตไส้พุง อวัยวะภายในเนี่ยเกิดปัญหาตามมาในภายหลัง เพราะนี่คือหัวใจของสารสกัดที่เป็นออร์แกนิกนะคะ ส่วนอันที่ 3 ก็คือผลลัพธ์ต้องได้ผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆแชร์ข้อมูลเหล่านี้นะคะ ไปให้กับคนที่เรารัก คนที่เรารู้จัก ข้อมูลที่บอกว่าอย่ากินอาหารเสริมเด็ดขาด ถ้าไม่รู้ว่าอาหารเสริมที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้ช่วยรักษาโรคนะคะ เพราะอาหารเสริมมันไม่ใช่ยา แต่อาหารเสริมที่เป็นเกรดพรีเมียม เกรดออร์แกนิก ราคามันอาจจะค่อนข้างสูง ข้อดีของมันมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันไม่ทำลายระบบตับไตไส้พุง ไม่มีผลข้างเคียงในระยะยาว แต่มันจะไม่สามารถรักษาโรคได้เลย ถ้าเพื่อนๆไม่ปฏิบัติดังต่อไปนี้นะคะ คนที่ทานอาหารเสริมเนี่ยแล้วหวังว่าอาหารเสริมเนี่ยจะกินแทนยา แล้วก็ยังกินอาหารปกติ ยังกินอาหารขยะ ยังไม่ออกกำลังกาย ยังขับถ่ายไม่ดี พักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วก็หวังว่าอาหารเสริมใด อาหารเสริมอย่างหนึ่งเนี่ยจะช่วยชีวิตเขาได้ เป็นความคิดที่ผิดมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าวันนี้ทุกคนรู้จักอาหารเสริมที่แท้จริงนะคะ อาหารเสริมที่ดีต้องสกัดมาจากธรรมชาติปลอดภัย ไม่มีผลต่อตับไตไส้พุงในระยะยาวๆ แล้วอาหารเสริมที่เราจะกินเนี่ยนะคะ ต้องให้ผลลัพธ์ที่ดี แต่การจะให้ผลลัพธ์ที่ดี ไม่ได้แปลว่าเราไม่ทำอะไรเลย แล้วจะได้ผลลัพธ์ คนที่กินอาหารเสริมพร้อมกับอาหารขยะ พร้อมกับการไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ของร่างกายนะคะ สิ้นเปลืองค่ะ แล้วก็จะไม่ได้ประโยชน์จากการกินอาหารเสริมด้วย เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เพื่อนๆรู้จักสารสกัดที่ดีแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เสียอารมณ์ ไม่ให้เสียของ ไม่ให้เสียเงินฟรีนะ เพื่อนๆต้องรู้นะคะว่าอาหารเสริมทุกชนิดเนี่ย จะมีประโยชน์สูงสุด และจะเห็นผลมากที่สุด ก็ต่อเมื่อเราจะต้องงดอาหารขยะนะคะ ร่วมกันด้วย ต้องออกกำลังกายนะ แล้วก็จะต้องมีการเรียนรู้ด้วยว่าร่างกายของเราเนี่ยสามารถจะกินอาหารเสริมบางชนิดได้มากหรือได้น้อย เพราะอาหารเสริมมีหลากหลายนะคะ บางชนิดเป็นสมุนไพร บางชนิดเป็น ผักพืชไฟโตนิวเทรียนเนาะ บางชนิดเป็นแบบ สารสกัดที่เป็นน้ำมันแบบเนี้ย เราต้องดูว่าสภาพร่างกายของเราเป็นยังไง เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้นะคะ เพื่อนๆก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ร่างกายของเรา และอย่าไปเชื่อคนขายที่เขาบอกว่าดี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  ไม่มีอะไรที่ดี 100% ค่ะ ในดีจะมีข้อบกพร่อง ในดีจะมีข้อเสีย อาหารเสริมทุกชนิด ถ้าเราเรียนรู้ไม่จริงนะ บางทีเราอาจจะไม่ได้ประโยชน์อย่างสูงสุด แต่ถ้าเราเรียนรู้จริง อาหารเสริมบางตัวทานได้ในปริมาณไม่มาก อาหารเสริมบางตัวทานไปเลยเต็มสตรีมไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะเป็นข้อมูลที่เนี่ยอยากให้ทุกคนตระหนักนะ ไม่ว่าวันนี้เพื่อนๆจะเป็นผู้บริโภคก็ตาม หรือในอนาคตจะเป็นคนขายอาหารเสริมก็ตาม อย่าขายแล้วไปบอกกับคนซื้อว่าดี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  เราต้องให้ข้อมูลที่ชัดเจนกับเขานะคะว่า มีข้อดียังไง ข้อควรระวังยังไง และข้อที่ เสียยังไงเนี่ยเราต้องบอกให้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะรักใครแชร์ไปให้เขาทุกคนขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงสุขภาพดีอย่าลืมนะ อย่าไปเชื่อคนอื่นร่างกายเราเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือที่สุดเพราะหมอที่ดีที่สุดและอยู่กับตัวเรา24ชั่วโมงคือตัวเราเองนะคะบ๊ายบายดีค่ะ